กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก สวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาริดาศรีสิงห์ ชื่อเล่นน้องข้าวฟ่างค่ะ อายุ เก้า ปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนวัดคุยางค่ะ วันนี้หนูมีความยินดีอย่างมาก ที่ได้มาเล่าเรื่องเมืองกำแพง ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เกิดเป็นคนกำแพงเพชร ซึ่งเมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี และธรรมชาติป่าเขาน้ำตกอันงดงาม เมืองกำแพงเพชรในอดีต มีความสำคัญทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีมาช้านาน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีพระวินิจฉัยว่าเมืองชะกังราว เป็นชื่อเก่าของนครชุม ตั้งอยู่บริเวณปากคลองสวนหมาก ทางฝั่งขวาของแม่น้ำปิง ซึ่งต่อมาได้มีการย้ายเมืองมาตั้งใหม่ เป็นทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำปิง ตรงข้ามกับเมืองนครชุม เดิมชื่อว่ากำแพงเพชร กำแพงเพชรยังมีตำนานประจำแต่ละท้องถิ่นที่เล่าขานสืบทอดต่อกันมามากมาย วันนี้หนูจะมาเล่าตำนานของอำเภอเมืองกำแพงเพชร เรื่องท่อทองแดง เคยได้ยินกันไหมคะ เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ชมฟังค่ะ กล่าวกันว่าการฝังท่อทองแดงไว้ใต้ดินรอบคูเมืองกำแพงเพชร ในสมัยที่เมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองหน้าด่านของกรุงศรีอยุธยา เพื่อนำน้ำจากแม่น้ำปิงเข้ามาใช้ภายในเมือง ฝ่ายพม่าได้ยกกำลังเข้ามาล้อม และโจมตีเมืองกำแพงเพชรหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถตีได้ จึงได้แต่ล้อมเมืองไว้ให้คนในเมืองอดน้ำตาย แต่ชาวเมืองก็ได้อาศัยน้ำจากท่อทองแดงดังกล่าว จึงไม่ขาดแคลนน้ำ ต่อมามีคนไทยคนหนึ่ง ชื่อว่าหมื่นแสน คิดมักใหญ่ใฝ่สูง หวังว่าถ้าพม่าตีเมืองได้ จะแต่งตั้งตนเป็นใหญ่ จึงคิดคดทรยศต่อบ้านเมือง นำเรื่องการฝังท่อทองแดงไปบอกแก่พม่า พม่ารู้ความจริง จึงฆ่าหมื่นแสน แล้วนำศพไปใส่ในท่อทองแดงและปิดเสีย ชาวเมืองจึงขาดน้ำ เป็นผลให้พม่าเข้ายึดเมืองได้ จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าบรรพบุรุษของเรามองการไกลและมีความร รอบคอบ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในเรื่องชลประทานในการแก้ปัญหาจึงป้องกันเมืองไว้ได้ แต่เพราะมีคนไม่ดีคิดคดทรยศต่อบ้านเมือง จึงถูกศัตรูยึดเมืองได้ นี่แหละค่ะ ตำนานของอำเภอเมืองกำแพงเพชร กำแพงเพชรยังมีมนต์เสน่ห์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง คือความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว ที่มีทั้งโบราณสถาน อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ซึ่งได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นเมืองมรดกโลก เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวกำแพงเพชรค่ะ และยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังคงสมบูรณ์อยู่ทางด้านป่าไม้ นกสัตว์ต่างๆ เช่น อุทยานแห่งชาติคลองลาน อุทยานแห่งชาติแม่วง และอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า รวมถึงความสวยงามของสองฝั่งลำน้ำปิงอันใสสะอาด ที่ไหลทอดยาวพาดผ่านกลางเมืองกำแพงเพชร ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงามอีกด้วยค่ะ ตามคำกล่าวที่ว่า อำเภอเมืองนี้ดีเป็นพี่น้อง แดนเมืองทองคนแกร่งที่กล่าวขาน พระบรมธาตุเลื่องลือมีมานาน ได้กราบกรานเบิกบานทุกวันคืน งานนบพระเล่นเพลงคืนเพลงสนุก โหลดเรื่องทุกข์เล่นพื้นบ้านกันสุขสันต์ งานศาสตร์ไทยกล้วยไข่ร่วมบุญกัน สดชื่นพลันได้ทำตามประเพณี เรื่องลือนามเมืองมรดกโลก ไม่เศร้าโศกประวัติศาสตร์ชาติศักดิ์ศรี อำเภอเมืองเรื่องระบือเมืองคนดี สุขชีวีพร้อมใจรักให้ยืนยง การแสดงคล้องช้างเพลงพื้นบ้าน แสนสำราญเพลงแม่สีให้ไหลลง ระบำกอไก่รำแม่งูเป็นเกลียววง ช่วยดำรงคงไว้ในใจเรา อุทยานประวัติศาสตร์ละกาสี โบราณคดีมีให้ชมไม่อับเฉา แม่น้ำปิงหาดทรายสวยด้วยลำเงา ยายท่านเล่าบ้านรอหาหน้าพิรม น้ำพุร้อนพระร่วงเจ้าคราวเสด็จ งามดังเพชรเกศแก้วแววสวยสม ลานดอกไม้ถิ่นมานีมีคนชม น่านิยมอำเภอเมืองถิ่นคนดี เห็นไหมคะว่าเมืองกำแพงเพชรของเราเนี่ยน่าอยู่ขนาดไหน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน มีทั้งความสวยงาม ความแข็งแกร่ง มีคุณค่าเยี่ยงเพชร ชาวเมืองก็มีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคี มีน้ำใจเป็นอันหนึ่งเดียวกัน หนูขอเชิญชวนทุกท่านให้มาชมโบราณสถาน ในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร และสัมผัสกับธรรมชาติของเมืองกำแพงเพชร และก็จะรู้สึกว่า Amazing จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ Amazing จริง ๆ เลยค่ะน้อง